วัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวธาตุน้ำคนโสดในช่วงวันที่ 19 ถึง 31 สิงหาคมนี้เลยนะ ก็คือทำวันนี้ก็นับตั้งแต่วันนี้เลย นกอาจจะทำคลิปล่าช้านิดนึงนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ จะรวมอยู่ในธาตุไฟหมดเลย เรามา เริ่มกันนะคะ มาดูกันว่า ธาตุน้ำคนโสดพลังงานความรักของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ตัวคุณเองนะคะ อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ โปรเจกต์งานใหม่หรือว่าไปสมัครงานคุณก็จะได้รับข่าวดีนะคะ จะได้ เลือกนะ หมายถึงว่า ถ้ามีคนสมัครเยอะคุณก็จะได้ถูกเรียกตัวไปทำงานนะคะ ได้เริ่มต้นงานใหม่เนาะ บางคนมีแผนสำหรับการเดินทางนะ เดินทางไกลนะคะ ไปต่างประเทศนะคะ ไปทำงาน ไปเรียน ไปท่องเที่ยวก็ได้เหมือนกัน พลังงานความรักของคุณ คุณยังอยู่ใน โหมดที่แบบกลัวนะคะ กลัวความรักไหมนะคะ หรือตัวคุณเองยังไม่ได้ ออกจากอะไรเดิมๆนะคะ ความคิดถึงความทรงจำที่คุณเคยมีกับใครบางคนอยู่อะนะ คุณก็ยังติดอยู่นะคะ เป็นพลังงานแบบนั้นเนาะ คิดถึงสิ่งเดิมๆ อะไรเดิมๆนะคะ ที่มีความทรงจำร่วมกันเนาะ มาดูซิแล้วความรักของคุณในช่วงนี้เป็นยังไงคะ คนโสด ชาวธาตุน้ำนกมองว่า มีคนกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะสำหรับพลังงานของ ธาตุน้ำคนโสด คนเก่าๆ อาจจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ คือเขาอาจจะต้องทำบางสิ่งบางอย่างแล้วแหละนะคะ เพื่อที่จะ เข้าหาคุณนะ เขายังอยากที่จะเก็บรักษาความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือเขายังเห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้อยู่ แล้วเขาก็อยากที่จะถนอม อยากดูแล อยากรักษานะคะ มีพลังงานชาวธาตุไฟนะ เมษสิงห์ธนู ชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็พลังงานของชาวธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ บางท่านบางคนมีวัยที่แตกต่างกัน จะมีคนกลับเข้ามาในชีวิตคุณค่ะนะ คือนกมองว่าการมาของเขาเนี่ยดูเหมือนว่า เขามีความคิดถึงแล้วก็ ยังรู้สึกดีๆกับคุณมากๆก็คือเขายังอยากที่จะสานต่อความสัมพันธ์นี้นะคะตัวเขาเองเนี่ยอยู่ในจุดที่มีเสน่ห์เลือกได้ก็จริงแต่เขายังไม่ได้สนใจใครนะคะคุณยังสำคัญแล้วก็มีผลต่อใจเขา มากๆ อยากคืนดีเนาะ เป็นคนที่เคยห่างหายกันไปเนาะมีปัญหามีประเด็นกันไปหรือว่า ไม่เข้าใจกันถอดใจกันไปก่อนหน้านี้นะคะ ยังรักยังคิดถึงยังอยากจะกลับมานกมองว่าเขาก็ยังรู้สึกว่า คุณดึงดูดใจเขามากๆคุณยังเป็นความสุขของเขาเป็นคนที่ดึงดูดใจเขานะเขายังสนใจคุณน่ะ เขาจะติดต่อสื่อสารมานะคะเนี่ย เป็นพลังงานของคนเก่านะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเนาะ9ไม้8ไม้เนี่ยเดี๋ยวจะติดต่อมาเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าตัวเขาเองก็อาจจะแบบ อดทนไม่ได้แล้วอะก่อนหน้านี้เขาอาจจะอดทนได้นะที่ไม่พูดคุยไม่ อะไรอย่างเงี้ยแต่เรื่องราวของคุณก็อาจจะไป รบกวนจิตใจเขานะคะทำให้เขาอยู่ไม่ไหวทำให้เขาอยู่ไม่ได้เขาก็เลยต้องติดต่อมานะตัวเขาเองยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์นี้นะเดี๋ยวจะเข้าหาคุณนะคะเขายังอยากไปต่อนะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการแบบ ไปต่อกันได้นะคะยังมีการแบบเชื่อมความสัมพันธ์กันอยู่ อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคแหละเขาอาจจะเจอทางแก้ นะ เจอทางแก้ทางออกในปัญหาแล้วนะคะเขาถึงแบบกลับมาก็ได้นะคุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารโลกออนไลน์นะคะหรือเจอกันผ่านงานก็ได้เขาจะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้นะคะคุณยังเป็นที่รักที่ปรารถนานะคะ1เหรียญนะก็คือการมาครั้งนี้นะคะนกมองว่าคนคนนี้เขาจะดูแบบ เห็นคุณค่าในความรักครั้งนี้มากขึ้นดูแลใส่ใจนะคะแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไปเนาะก็มีพลังงานของชาวธาตุดินด้วยนะคะ พฤษภกันมังกร เขาเสียใจเขารู้สึกผิดนะคะเขาก็คงอยากที่จะ กลับมาแก้ไข ความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นกว่าเดิมเนาะ สำหรับคนที่ไม่มีคนเก่าล่ะคะเป็นยังไงบ้างหนึ่งถ้วยอุ้ยจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาค่ะ เนี่ยจะเจอคนถูกใจนะคะจะเจอความรักที่ใช่ความรักที่แบบ ทำให้คุณใจฟูอะนะคะสำหรับคนที่ไม่มีคนเก่านกมองว่า นะความรักกำลังจะวิ่งเข้ามาหาคุณนะคุณอยู่เฉยๆของคุณเนี่ยคุณก็ดึงดูดความรักนะคะคนคนนี้เป็นคนทางไกลได้นะอยู่ห่างไกลกันหรือเขาทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้ คุณกำลังจะเจอความรักที่ใช่นะคะด้วยพลังงานไพ่หนึ่งถ้วยกับ The Empress คนที่ไม่มีคนเก่ากำลังจะมีความรักเข้ามาเคาะประตูหัวใจคุณแล้วนะคะ นะคุณก็น่าจะรู้สึกดีกับเขามากๆแล้วเขาก็ รู้สึกดีกับคุณมากๆเช่นกันนะคะถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันก็จะมีการรอคอยนะ รอคอยกันแบบใจจดใจจ่ออยากจะเจอกันนะคะมีความรักที่มั่นคงต่อกันนะความสัมพันธ์นี้มีโอกาสพัฒนาได้นะคะคุณจะเป็นหนึ่งเดียวของเขาเขาก็จะเป็นหนึ่งเดียวของคุณเช่นกันค่ะ ขอไพ่แนะนำนะคะให้กับความรักของชาว ธาตุน้ำนะคะกรกฎพิจิกมีนเนาะ นี่ไง ไพ่ The Lovers เนาะ ก็เป็นพลังงานที่แบบ ถ้าคุณเป็นคนโสดที่ไม่มีคนเก่านะนกมองว่าคุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่หรือได้เจอความรักที่คุ้มค่ากับการรอคอยนะถ้าคุณรู้สึกว่าเนี่ย ที่ผ่านมาคุณโสดมานานแล้วคุณก็เก็บหัวใจไว้รอใครบางคนไว้ให้ใครบางคนเนี่ย คนคนนี้ก็คุ้มค่ากับการที่คุณจะรักแล้วแหละนะคะคุณจะได้เจอกับความรักที่ มั่นคงนะคะเขาเห็นคุณเห็นค่าในตัวคุณเขามั่นคงกับคุณเช่นกันนะคะแม้ว่าคุณจะอยู่ห่างไกลกันเนาะแล้วสำหรับคนที่มีคนเก่ากลับมานกมองว่า ก็น่าจะเป็นในลักษณะของเนื้อคู่เนาะยังไงก็ต้องได้กลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ในครั้งนี้นะคะก็ทำให้คุณและเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวังกับความรักครั้งนี้อย่างแน่นอนนะคะมีความเป็นไปได้เนาะด้วยพลังงานไพ่ใบนี้ จับมือกันแน่นมากขึ้นนะได้ผ่านอะไรร่วมกันมาทำให้เข้าใจกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นนะคะ โอเคใครสนใจนะคะอยากจะดูเพิ่มเติมเป็นพลังงานของคุณเองคุณก็สามารถที่จะแอดไลน์นะคะเข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกันก่อนได้นะใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะ คุณก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยค่ะทุกการ support ให้กับช่องของเรานะคะขอบคุณจากหัวใจค่ะเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ